สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูปกรณ์ แสงนิลเลขที่ สิบเอ็ดม หนึ่งทับหนึ่ง ห้อง เอส เอ็ม ที อี ครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงนุจรินทร์ประกอบพานิชเลขที่ สิบสอง อยู่โรงเรียนหนองบัวพิทยาคาร อยู่ม หนึ่งทับหนึ่งห้อง เอส เอ็ม ที ค่ะ
วันนี้พวกเราจะมาเล่านิทานเรื่อง
วันนี้พวกเราจะมาเล่านิทานเรื่องนางสิบสองภาคหนึ่งค่ะ
นางสิบสอง ซึ่งที่มาจากนิทานเรื่องนี้คือ
จังหวัดพัทลุงภาคใต้ค่ะ เรื่องมีอยู่ดังนี้ค่ะ ณ เมืองทานตะวัน เมืองในอีกมิติหนึ่ง ซึ่งเป็นที่อยู่ของนางยักษ์นามว่าสุนทมาน มีผลไม้ขึ้นชื่อนั่นก็คือมะม่วงหาวและมะนาวโห่ค่ะ ซึ่งถ้าคนต่างเผ่าพันธุ์เกิดรักกัน แล้วได้ชิมผลไม้ชิ้นนี้ไปนะคะ จะเกิดการตั้งครรภ์ได้ค่ะ ดังนั้นผลไม้ชิ้นนี้จึงเป็นที่ต้องการของมนุษย์อย่างยิ่งค่ะ ซึ่งมีสามีภรรยาคู่หนึ่ง ซึ่งสามีเป็นเศรษฐีนะคะ ได้บนบานขอลูกจากเทวดา แต่เกิดข้อผิดพลาด เทวดาจึงเสกลูกให้ถึง สิบสอง องค์ค่ะ จึงทำให้เศรษฐีผู้เป็นสามีนะคะ ยากจนเรื่อยๆค่ะ จนทำให้เศรษฐีตัดสินใจว่าจะพานางทั้ง สิบสอง นั้นไปปล่อยป่าค่ะ
ในขณะเดียวกัน นางยักษ์สุนทมานได้แก่ลงเรื่อยๆ จึงมีคนเสนอให้นางยักษ์ปรุงยาอายุวัฒนะ เพื่อจะทำเพื่อยังทำคงให้ยังเป็นสาวเหมือนเดิม ซึ่งหนึ่งในส่วนผสมของยาอายุวัฒนะคือ ดวงตาของนางทั้งสิบสองครับ นางยักษ์สุนทมานจึงส่งภูตเงาไปจับตัวนางสิบสองไว้ ในขณะเดียวกันคนในเมืองก็กลายร่างเป็นมนุษย์ เพื่อไม่ให้นางสิบสองเกิดสงสัย มีอยู่วันหนึ่ง เผาน้องคนสุดท้อง เกิดสงสัยว่าคนในเมืองจะเป็นยักษ์ จึงพาพี่ๆออกเดินทางนอกเมือง เมื่อนางยักษ์รู้จึงส่งภูตเงาออกตามหา
ณ เมืองกุตรานคร โหรหลวงได้ทำนายท้าวรสถิตว่าจะมีเนื้อคู่ซึ่งเป็นนางทั้งสิบสองค่ะ จึงทำให้ท้าวรสถิตนั้นสั่งทหารให้ออกตามหานางทั้งสิบสองค่ะ ซึ่งเป็นเวลาเดียวกับที่นางทั้งสิบสองนั้นมาเมืองกุตรานครพอดีค่ะ ท่านจึงได้อภิเษกกับนางทั้งสิบสองเลยค่ะ
กดสิ
ซึ่งในขณะเดียวกันนางศรีสมุทรก็ได้ลิ้มรสมะม่วงหาวและมะนาวโห่จึงทำให้เกิดการตั้งครรภ์เป็นฝาแฝดลูกฝาแฝดสาวค่ะ ซึ่งมีนามฝาแฝดคนโตว่าเมลีและศรีทัศนาค่ะ
เมื่อนางยักษ์สนธมานรู้ข่าว จึงมีหนังสือให้เสนาไปส่งให้พญายักษ์ ท่านจึงมอบธิดานามว่าเมลีให้ ระหว่างนั้น นางยักษ์สนธมานก็ตามหานางสิบสองจนพบว่าอยู่ที่เมืองกุตารานคร นางยักษ์จึงให้นางเมลีปกครองเมืองแทน ส่วนตนจะไปตามหานางสิบสองที่เมืองกุตารานคร โดยมีแผนการว่าจะใช้ยาเสน่หาเพื่อทำให้ท้าวรสถิตโงหัวจนโงหัวไม่ขึ้น เมื่อได้โอกาสนางยักษ์จึงแกล้งป่วยว่าแพ้นางสิบสอง ท้าวรสจิตจึงพานางสิบสองไปขังไว้ในถ้ำ นางยักษ์จึงให้สนยมานไปแปลงกายเป็นคนไปเลือกดวงตาของนางสิบสอง เมื่อเสร็จสนยมานได้นำดวงตาของนางสิบสองไปเก็บไว้ในเมืองทานตะวันสองเริ่ม ส่วนนางยักษ์ก็เตรียมการให้พร้อม โดยไม่รู้เลยว่าเผาได้ตั้งครรภ์และคลอดลูกของตนออกมา โดยตั้งชื่อว่ารสเถร
ซึ่งข้อคิดที่ได้จากเรื่องนี้นะคะก็คือเป็นเศรษฐีก็สามารถหมดตัวและยากจนได้ค่ะ กลุ่มของพวกเราขอจบงานเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ